ชีวิตดีเพราะมีตังค์ชีวิตพังเพราะตังค์หมด อยากค่าใช้จ่ายลดดูคลิปนี้ แสงอาทิตย์สีทองสาดส่องฟ้า ย้ำเวลาเตือนวิหกให้ผกผิน จากลังนอนจากจรเพื่อหากิน บ้างพัดถิ่นบินไปไม่กลับรัง เหมือนตัวข้าน้ำตาหลั่งในยามนี้ ต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่หลากหลาย บัตรเครดิตบัตรเงินสดมีมากมาย ยังมิวายนอกระบบครบกำมือ เมื่อก่อนเป็นคนมีตังค์อยากกินอะไรก็กิน อยากซื้ออะไรก็ใช้บัตรเครดิตรูด กดเงินสดออกมาแล้วก็จ่ายขั้นต่ำจ่ายแล้วก็กดหมุนวนอยู่แบบนี้ หมุนไม่ทันก็สมัครบัตรเครดิตเพิ่ม แต่ช่วงนี้หมุนเงินไม่ทันรายได้ไม่พอกับรายจ่าย อยากลดค่าใช้จ่ายทำยังไงดีเนี่ยรายได้เท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นใช่ไหมครับ เพราะเราเอาเงินอนาคตมาใช้ทำให้เราค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น บัตรเครดิตดอกเบี้ย 18-20% บัตรกดเงินสดดอกเบี้ย 20-28% หนี้นอกระบบร้อยละ 10ร้อยละ 20 ต่อเดือน เงินเดือนที่เราหามาได้จากน้ำพักน้ำแรง หมดไปกับการจ่ายดอกเบี้ยแล้วครับ เราต้องผ่อนหนี้บัตรเครดิตอยู่แบบนี้อีก 5 ปีกว่าจะหมด ถ้าเราไม่กดหรือรูดออกมาเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเรารูดหรือกดออกมาเพิ่ม แสดงว่าเราติดกับดักหนี้เข้าแล้วครับ วิธีแก้เราต้องเปลี่ยนจากหนี้ที่ก่อให้เกิดรายจ่าย ให้เป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้หนี้ที่ก่อให้เกิดรายจ่าย เช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดหนี้นอกระบบ ส่วนหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ เช่น บ้านคอนโดอสังหา บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้นอกระบบไม่มีใครช่วยเราจ่ายนะครับ บ้านหรือคอนโดเราสามารถปล่อยเช่าได้ ช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มอีกทาง ลดค่าใช้จ่าย คนเช่าจะช่วยเราผ่อนครับ ดอกเบี้ยถูกกว่าเพียงแค่ 3% ต่อปีเมื่อเทียบเท่ากับหนี้บัตรเครดิตแล้ว ดอกเบี้ยต่างกันถึง 10 เท่า คนเช่าช่วยเราผ่อน 5-10 ปี ราคาเพิ่ม ขายต่อมีกำไร ผ่อนหนี้บัตรเครดิต 5 ปีไม่มีใครช่วยผ่อน ใบเสร็จใบแจ้งยอดตรงนี้เอาไปขายใครไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ตัดสินใจตอนนี้เราก็ยังต้องเช่าคนอื่นเขาอยู่ เช่าเขาเท่ากับช่วยคนอื่นเขาผ่อน เงินเดือนของเราหมดไปกับดอกเบี้ยที่แพง ไหนจะค่าเช่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟที่โดนบวกเพิ่ม ถ้าเราย้ายมาอยู่เองเราจะช่วยประหยัดค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟและปลดหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบ ผ่อนทางเดียวก็คือผ่อนบ้าน มาปรึกษาเสี่ยหนุ่มใจดีได้เลยครับ ช่วยปิดหนี้ให้ก่อนยื่นกู้ ปิดหนี้ให้ฟรีไม่คิดดอก เรามีบ้านและคอนโดให้เลือกมากกว่า 100 หลัง ทีมงานมีประสบการณ์ทำงานสายแบงค์รู้แน่นอนแบบไหนผ่านแบบไหนไม่ผ่าน ไม่ต้องเสียเวลายื่นเตรียมเอกสารเพียงกดติดตามและคอมเมนต์ไว้ อยากรู้ว่าทำได้หรือไม่ได้เข้าไปที่โปรไฟล์เสี่ยหนุ่มใจดี จะมีลิงก์ไลน์จะมีรายละเอียดขั้นตอนการปิดหนี้ให้ วิเคราะห์ผ่านนัดปิดหนี้เลยทันที